มีโมจิจะเล่นผมอยู่ ฮิวฮิวฮิวเออสวย ตายปะ ตายไหมสวยครับติดไฟตาย ตายอีกหนึ่ง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณไหนก็จะมาเล่าหวยผมบิ๊กมัมมานะผมนะครับแล้วก็หมัดตอนที่เป็นกันนะ ก็น่าจะเป็นเซตที่น่าจะโหดเลยนะผมนะอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนจากสองดาบเป็นหอกคาตาคุริแล้วกันนะผม พอไว้ดึงตอนที่ผมใช้ skill V ulti นะแล้วก็มาต่อ combo ต่อ
Okay.
ก็ไปจากคาบูชาเป็นส่วนของกีตาร์บุ๊กน่าจะได้อยู่นะครับดึงมาก็ skill X กีตาร์บุ๊ก stun สักนิดหน่อยนะครับ ตัว stat เนี่ยแน่นอนครับผมเป็นของ สายผลอยู่แล้วครับนี่ ส่วนของแต่งไหนก็จะแก่เป็นของสายดาบครับเอ้ยไม่ใช่ ของแต่งเป็นส่วนของวันโดฟ้า ไม่สายดาบเฉยเลยนี่ครับส่วนของวันโดฟ้าครับผม ก็น่าจะมีมาผมเดี๋ยวไปเริ่มล่า let's go ถึงเซิร์ฟนี้มีคนยืนอยู่นิ่งๆอย่างนี้ก็เปิดก่อนเมื่อสิครับรอเลยโอ้ มองไม่เห็นตึงๆมา ผม skill พลาดไปแล้วเขาก็เปิดเผาด้วย แต่ผมก็เปิดเผาเนี่ยทั้งที่ผมเลือดยังไม่ low เนี่ย skill V สวยครับแล้วก็ game over ครับผมไม่รอดครับ ว่าไง มาเลย สวยครับ โอ้เมื่อผมกดทีนึงเอาครึ่งหลอดนะ ไม่รู้เจอใครตอนนี้เปิดไปหมดเลยครับ <laughs> ไม่รู้ แล้วผมจะไม่เปิดเผ่าไปสิครับถ้าเกิดผมเปิดอ่ะบางคนก็อยู่ใน safe เห็นมีสี่ก็น่าจะไม่กล่าวมาสู้ สวยครับได้เลือดไปนิดหน่อย เกือบโดนโมจิล็อกกันตะกี้ แล้วก็เกมไปอีกรอบนึงครับผมผลมังกร มา ไปเปิดนู่นซะหน่อยไปไม่ทัน อ๋อไม่เกี่ยวนั้นเปิดเลยละกันโอ้ โอ้โหโอ้โห เกือบไปครับเกือบไป เล่นพักมาตรงนี้ก่อนละกัน อู้เฉียดเฉียด มีสวยครับโดนนิดนึงไป 7,000 กว่าใช้ได้อยู่ครับผม โอ้ย ตายไหมโอ้โหยังถึกโอ้เปิดเผาเลยอย่างเงี้ยนะมา สวย โลวันนี้เลยเพื่อน จะไปไหน โอเค โว้ สวยครับเขาก็ใส่ผมมาเขาก็โดนกด กีตาร์ไปอีกหนึ่งรอบ ครั้งนี้โดนใครเปล่า น่าจะไม่โดนนะ เห็นใครไม่รู้ครับตรงนี้ขออนุญาตเปิดก่อนเลยละกัน และผมก็ โดนลัดไปต่อหน้าต่อตา โอ้ โห นัวอะไรกันวะน่ะ ขอถอยมาหิวเลือดก่อนครับ เดี๋ยวตายจริงนะ สวย เลือดเด้งมานิดนึงยังดี ตะกี้อย่างนัว ผมลืมไปว่าผมนั้นมีลูกน้องไอ้เสกอยู่ มีทั้งลูกน้องความเร็วอะไรต่างๆ ผมลืมเลยนี่ โหความเร็วอย่างนี้ มังกร โอ้ สวย ผมนี่กดอิ่มเลยเนี่ย แต่ต้องออกมานิดนึงครับ เพราะว่ามันนัวเกิน สวย ได้คิว มา เจอ super stun นิดนึง stun ไม่ค่อยได้ ผมไม่มี skill C ครับ แต่ทุกคนดูความนัวนี่สิ เคนแตก ไปตรงนู้น โอ้ ลูกน้องต้องการหนึ่งด่วน มีโมจิจะเล่นผมอยู่ ฮิวฮิวฮิวเออสวย ตายปะ ตายไหม สวยครับ ติดไฟตาย ตายอีกหนึ่ง อู้ น่าจะมีแต่ข้างหัวสูงๆนั่นเลยนะ แลกๆกันไป โมจิเอาอีกแล้วเป็นอะไรกันน่ะฮะ เรา โอเค เกาะแตก แล้วเกาะเขาก็เพิ่ม มิตรภาพมากเลยเนาะ โอ้ จะตาย ผมจะตาย ฮิว ต้องการฮิวอย่างด่วน สวย เปิดเผา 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 เปิดเผาอีก ต้อง V3 ต้อง V4 เลยนะ อยู่ไหนละ น่าจะโดนมังกรกินไปแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮิวฮิวฮิวสวย อ๋อ ยัง แต่เซิร์ฟกระปิ้งปิงอะ โซวาไปโดนอีก เฟกลูกน้อง รอต้องหลอดสีฟ้าครับ ลูกน้องจะได้แบบพวกฮิวอะไรมาเนี่ย มาตัวเด็ด ตัวดีเลย สวย โอ้ ดังนั้นก็น่าจะชิลหมดแล้วมั้งครับ เพราะคนนี้ก็3/3แล้วโมจิ ก็ฮิวไปครับตอนเขางงเวียง สวย โว้ ช่างเป็นเซิร์ฟที่อะไร โดยเฉพาะโมจิเนี่ยแบบยุ่งเยอะมากเลยพวก stun skill อะไรต่างๆเนี่ยกวนมาก โมจิ ตัว3/3ไม่ยังไม่พออีกคล้ายๆกับมังกรเลยจุกไปจุกมาแล้วมังกรนี่ skill ยั่งแรง เนี่ยเป็นพอนัวกันอีกทีโดนทั้งแช่แข็งทั้งโมจิ skill V ทั้งอะไรต่างๆครับผม โดนอย่างเงี้ย โมจิไม่จบ ไม่จบ โดนอัดมุมไหมโดนอัดมุม game over ครับ เกรียนใช้ได้แล้วนะ โอเค ก็ น่าจะมีประมาณหนึ่งสำหรับการล่าขนผลบิ๊กมัมนะครับผมนะครับ โอ้ ตู้อย่างยากเลยแต่ละคน skill ยั่งแรง ก็น่าจะมีมานี้นะครับผมนะสำหรับการล่าในครั้งนี้นะครับ ถ้าใครชอบไหนก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมวันนี้ไปครับ Goodbye